สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันพลอยค่ะ
และผมเอกครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่ต้องบอกว่า ไม่ใช่แค่หนังคนละม้วน แต่เป็นเรื่องของฝั่งหนึ่งที่พยายามสร้างหนังมหากาพย์กู้ชาติ กับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นความจริงที่น่าสมเพชเวทนาครับ
เรื่องมันแดงขึ้นมาเมื่อโซเชียลมีเดียฝั่งกัมพูชา พร้อมใจกันประโคมข่าว ยัดเยียดบทผู้ร้ายให้ประเทศไทยแบบไม่ถามสุขภาพสักคำ โดยมีแพทย์และโรงพยาบาลของเขาเป็นหัวหอก โพสต์ด่าโรงพยาบาลตราดของเราว่า ไร้จรรยาบรรณใจดำอำมหิต ไล่แม่ลูกอ่อนชาวเขมรกลับประเทศเพราะไม่มีเงินจ่าย
ฟังแล้วของขึ้นเลยนะครับ เหมือนโดนใครก็ไม่รู้มาชี้นิ้วด่าหน้าบ้าน ทั้งๆที่เรากำลังนั่งพับดอกบัวไหว้พระอยู่แท้ๆ ข้อหานี้มันร้ายแรงครับ มันคือการป้ายสีระดับชาติ
ใช่ค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ โปรดตั้งสติกำยาแก้ปวดหัวไว้แน่น ๆ เพราะเรื่องจริงที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ มันจะทำให้คุณเข้าใจคำว่ามะโดศาสตร์แขนงใหม่ ที่ดูเหมือนจะถูกบรรจุเป็นวิชาบังคับ ในประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะ เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันที่นิยายน้ำเน่าฉบับกัมพูชากันก่อน ต้องบอกว่าจินตนาการเขาล้ำเลิศจริง ๆ ค่ะ แพทย์ท่านหนึ่งเปิดเรื่องมาอย่างกับ teaser หนัง บอกว่าได้รับทารกน้อยที่ถูกโรงพยาบาลไทยส่งกลับอย่างไร้เยื่อใย จากนั้นโรงพยาบาลของเขาก็รับบทนางเอก ออกโรงฟาดงวงฟาดงา ด้วยบทละครที่ดิฉันอ่านแล้วต้องขยี้ตา แพทย์ไทย คุณไม่คู่ควรกับคำว่าแพทย์ แม้ในสงครามเรายังช่วยศัตรู แต่คุณกลับไม่ช่วยทารก โปรดจำการกระทำของคุณไว้ คุณบุกรุกแผ่นดินของเรา คุณดูถูกเรา การกระทำของคุณจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
โว้วโว้วโว้วเดี๋ยวครับ บุกรุกแผ่นดิน เราจะแข็งแกร่งขึ้น นี่เขากำลังพูดถึงเคสแม่ลูกอ่อน หรือกำลังประกาศสงครามเสียกลุ่มครั้งที่ สาม ครับเนี่ย โอ้โห นึกว่าดูหนังพระนเรศวรภาคพิสดารไปเอาความมั่นหน้ามาจากไหนกันครับเนี่ย
ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเขาไปดูดพลังมาจากจักรวาลไหน แต่ที่แน่ ๆ คือชาวเน็ตเขาอินกันมากค่ะพี่เอก แชร์กันสนั่นด่าประเทศไทยเหมือนเราเป็นอสูรกายจากนรก แต่ค่ะ แต่ถึงเวลาฉีกบทละครทิ้ง แล้วมาดูความจริงกัน ความจริงคือ แม่เด็กชาวเขมรวัย ยี่สิบ ปีคนนี้ ลักลอบเข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมาย พอคลอดลูกออกมา เจอค่ารักษาหลักหมื่น ก็เกิดอาการ ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย แต่จะทิ้งค่ะ เธอพยายามทิ้งลูกตัวเองไว้ที่โรงพยาบาล แล้วชิ่งหนีกลับประเทศ
อ้าว สรุปคือต้นตอของเรื่องทั้งหมด คือการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบของคนของเขาเอง ไม่ใช่เราไล่ แต่แม่เด็กจะหนี นี่มันเหมือนกับโจรขึ้นบ้านเรา แล้วสะดุดขาตัวเองล้ม แล้วก็ไปฟ้องชาวบ้านว่าเจ้าของบ้านทำร้ายกรานกาย ตรรกะระดับจักรวาลจริง ๆ
ยังมีแซบกว่านั้นอีกค่ะ โรงพยาบาลตราดของเราที่ถูกด่าว่าใจดำ ความจริงคือใจดีจนแทบจะอุ้มเข้าบัลลังก์ค่ะ พอเห็นแม่เด็กจะหนี พยาบาลเรารีบเข้าไปห้าม แจ้งตำรวจตามขั้นตอน เพราะนี่มันคือการพยายามทิ้งเด็กและเป็นผู้ลักลอบเข้าเมือง
แล้วที่เขาโวยวายเรื่องเงินล่ะพลอย
และนี่คือที่สุดของความทำคุณบูชาโทษค่ะ โรงพยาบาลตราดของเราไม่เพียงแต่ไม่ไล่ แต่ประสานงานไปยังโรงพยาบาลเกาะกงฝั่งกัมพูชา เพื่อให้การส่งตัวเป็นไปอย่างปลอดภัย และมีคนดูแลต่อ และวิธีการส่งตัวของเราคือ จัดรถพยาบาลฉุกเฉิน พร้อมออกซิเจน และตู้ควบคุมอุณหภูมิสำหรับทารก แถมด้วยกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั่งรถไปส่งเองถึงชายแดน
พระเจ้า นี่มันบริการระดับ วี ไอ พี แพลตินัมเลยนะพลอย นี่ถ้ามีพรมแดงให้เดิน โรงพยาบาลตราดก็คงปูให้แล้ว นี่คือการกระทำของคนไร้มนุษยธรรมที่เขาว่าหรอ ถ้าแบบนี้เรียกว่าไร้มนุษยธรรม การดูแลของฝั่งนู้นก็คงต้องเรียกว่ายุคหินแล้วล่ะครับ
และจุดพีคที่สุดที่เผยให้เห็นถึง เอ่อ สันดาน เอ้ย นิสัยที่แท้จริง ก็คือโรงพยาบาลตราดแถลงว่า หมอเด็กฝั่งกัมพูชาที่รับตัวไปได้ติดต่อกลับมาขอบคุณ และส่งรูปถ่ายยืนยันว่าแม่ลูกปลอดภัยดี
เดี๋ยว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 หมายความว่าไอ้โรงพยาบาลที่รับตัวไป ขอบคุณเราเสร็จ วางสาย แล้วก็พิมพ์โพสต์ด่าเราฉอดๆในโซเชียลเนี่ยนะ นี่มันยิ่งกว่าตบหน้า นี่มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่าความจริงใจกับสามัญสำนึกไม่มีใน ดี เอ็น เอ ของเขา นี่มันคือการเนรคุณระดับชาติ
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชม เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ fake news แต่มันคือสันดานแห่งการปั่นป่วนและกล่าวหาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราหยิบยื่นน้ำใจ เขาสาดโคลนกลับมา เราให้การดูแลระดับพรีเมียม เขาตอบแทนด้วยคำด่าทอและเรื่องโกหก
มันเป็น pattern ที่น่าสมเพชนะครับ อะไรดีๆของไทยต้องรีบเคลมเป็นของตัวเอง พอเรื่องชั่วๆที่ตัวเองก่อ ก็รีบป้ายขี้ให้ประเทศไทย สงสัยหลักสูตรวิชาปั่นไฟใส่เพื่อนบ้าน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของเขาจะเข้มข้นมากจริงๆครับ
ตอนนี้ชาวเน็ตไทยทนไม่ไหวแล้วค่ะ เสียงเรียกร้องให้ แฮชแท็ก ฟ้องให้หนัก และ แฮชแท็ก save โรงพยาบาลตราดดังกระหึ่ม เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของโรงพยาบาลเดียวอีกต่อไป แต่มันคือศักดิ์ศรีของประเทศไทย และนี่คือคำขานถึงคุณผู้ชมทุกคนค่ะ เราจะยอมให้เขาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเราด้วยเรื่องโกหก ด้วยการกระทำเนรคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ต่อไปอีกหรอคะ หรือถึงเวลาแล้วที่จะต้องสั่งสอนให้พวกช่างมโนได้รู้ว่า ประเทศไทยไม่ใช่สนามเด็กเล่นให้ใครมาปั่นหัว
คอมเมนต์มาเลยครับ จัดหนักจัดเต็มได้เลย แสดงพลังให้พวกช่างมโนได้เห็นว่า อย่ามาล้อเล่นกับคนไทย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แฮชแท็ก หยุดมโน